สวัสดีครับท่านสมาชิก ที่เห็นในภาพนี่คือ ถ้วย ถ้วยที่สามกุยบุรี นะครับ เป็นสามสิบหกแวนวัลลอย รุ่นบุกเบิก รุ่นเข้ม นี่ก็อายุครบยี่สิบปีแล้ว ครับ ยังสบายอยู่คุณทวด ครับเดี๋ยวจะหาว่า โมดูเบอร์ห่วง หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ครับ ตามหลักตัวเนี้ยที่แข็งเนี่ยที่หนึ่ง ขึ้นไปวน คนต้อนเด็กลาว ตกใจขึ้นไปวนกงข้างๆเลยเอาไปหนึ่งสองเลย งั้นตัวเนี้ยที่หนึ่ง ตายังดีอยู่ สายพันธุ์สามสิบหกครั้งนี่มันเป็น สายเลือดที่ว่าค่อนข้างจะ อายุยืน นะครับ ห่วง ห่วงไทยแลนด์ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ยี่สิบปีย่างยี่สิบเอ็ดปีด้วยซ้ำ ก็ยังดูแลกันอยู่ เป็นคุณทวดไปแล้ว อ้าวไปกินข้าวต่อคุณทวด มันจะอยู่ได้สักกี่น้ำยังไม่รู้ ไปกิน ยังสบายสบาย เลี้ยงกันให้ยืดยาวไปเลยอายุอะ ถ้าเทียบกับคนในนกตัวนี้อายุต้องเกินร้อยปี ร้อยเท่าไหร่ไม่รู้ ต้องเกินร้อยแน่ๆ ครับส่วนที่เห็นในภาพนี่ก็เป็นลูกนกสายเหนือ ใส่ห่วงซ่อมตัวหนึ่งอีกตัวก็ตีนเปล่า ครับ อีกอาทิตย์นี้คงจะแยกขึ้นได้แล้ว นี่ก็ลูกที่สองแม่ฟ้าหลวงเข้ากับที่หนึ่งพิษณุโลก คู่ไข่มันไปให้ลูกถ้วยที่สามหนองคายไปแล้วสมาคมซีพีที่ผ่านมา แต่ตัวนี้บินดี สายเหนือแบ่งห่วงหมื่นสามเที่ยวสามป้ายหลัง โดนเหยี่ยวตะปบมาด้วยแม่สาย นกนี้หุ่นจะยาวหน่อย แต่ทางไกลที่เชื่อขนมกินได้ เอ้ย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 เจ็บนะเว้ย จะดูลูกหน่อยหน้าตาเป็นไง นี่แหละครับจุดเจ็ดหนึ่งคู่ไข่เจ้าเจ็ดสอง คู่ไข่เป็นนกพ่อพันธุ์ไปแล้วให้ลูกถ้วยที่สามไปแล้วหนองคาย เข้ากับเจ้าศูนย์หนึ่ง